สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาหาน้องนกหน่อย ตอนนี้เขาเพิ่งตื่นนอนเนาะ ได้ของเล่น แต่ของเล่นนี้ก็เล่นจนเบื่อแล้วเนาะ เป็น <laughs> หินสร้อยข้อมือ <laughs> ก็วันนี้ซื้อของเล่นมาให้นะคะ สี่สหายนะคะ ก็เป็นซื้อมาจาก Lazada นะคะ ตัวนี้ค่ะ ชิงช้าสวรรค์ ติง เขามองอยู่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาชอบหรือเปล่า ก็มองอยู่นะคะ มองเหมือนกันนะคะ ออกมาเอา แล้วก็ได้เป็นข้อเท้านะคะ แหวนข้อเท้านกซันนะคะ รู้สึกเราไม่รู้ว่าขนาดของมันแต่ละไซส์ไม่รู้ขนาดนะคะ ก็เลยสุ่มเอาขนาดมา น่าจะเป็นเบอร์ 4นะคะ เบอร์ 4มันคือมันเล็กมากเลยอะ่ะ ต้องหาครีมตัดนะ ก็คือ ก็ลองซื้อมานะคะอะไร25 บาท วงแหวน ส่วนของเล่นนี้ 99 บาท Lazada ก็ซื้อมาให้น้องนะคะ ไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่า ก็เลยว่า อ้าวชอบชอบ ชอบแต่ยังไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่ อ่ะลงมาแล้วโชกุนมา โชกุน ส้มฉุน นะ ของเล่นมา ของเล่นมาแล้วลูกมา ง่วงนอนเหรอ อ๋อกำลังพักผ่อนอยู่ เขากำลังพักผ่อนอยู่ เมื่อเช้าเนี่ยนะ ตอนสายๆ โอ้ยออกมา เดินตามนะคะ เดินตามคนนู้นคนนี้ โอ้โห ออกไปข้างนอกก็เกาะพยายามจะบินขึ้นแล้วเกาะไหล่เกาะหลังขึ้นมาไปด้วย เนี่ย ก็เลยซื้อพอดีของเล่นมาก็เลยเอามาให้ เอาไหมเนี่ย เอาก็เอาลงมา เอาก็ลงมาเลย ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาจะสนใจไหม ก็จะลองดูแฟนไว้ก่อนนะคะ แฟนไว้ตรงไหน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ที่จะแฟน เอา มาแล้ว มาแล้ว มา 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 ลงมาทำเป็นแกล้ง เอ้ยไม่สนใจเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะติดไว้ตรงนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นไหมนะ ก็ลองจะติดดูว่าจะเล่นไหมสนใจไหม ก็น่าจะสนใจนะ เพราะว่าเขาเริ่มจะจิก หาที่แฝนก่อน หาที่แฝน อ้าวแฝนละ แฝนละ ให้เล่นละ ให้เล่น รู้จักสนใจกระดิ่ง ลงมาละ ลงมาละ เป็นของเล่นเขาแหละ เดี๋ยวเรา แล้วก็ออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยวเราให้เขาเล่นก่อนว่าเขาเป็นยังไง ปฏิกิริยาเขาจะลงมาหมดไหม เขาอาจจะง่วงอยู่ตอนนี้ เพิ่งจะประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ช่วงนี้เขากำลังง่วงอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวมาแอบถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะพากันเล่นสนุกไหม กันนะคะ ดีค่ะ โชกุนนะคะ ตัวนี้เลยโชกุน ตัวนี้โชกุนเลย ที่ตัวดื้อ ส้มฉุน ตัวนู้นนะคะ นี่กาแฟ ชิมิอยู่ในบ้าน <laughs> ไอโชกุนนี่ดื้อ เดี๋ยวแม่ถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ กำลังเล่น